สวัสดีค่ะ จากร้าน M Japan สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะ รถไถ Hinomoto นะคะ เอ็น แซด สองหนึ่งศูนย์ นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะ body นะคะทุกอย่างนะคะ สีคล้ายคูโบต้ามากๆเลยค่ะ เรียกว่าจะเป็นแบบโมเดลเดียวกันนะคะ แต่ว่าสติกเกอร์คนละอย่างเฉยๆนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือว่าอ่าอุปกรณ์ต่างๆเขานะคะ ก็เรียกว่าเป็นของคูโบต้าทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาพารีวิวเครื่องเครื่องยนต์กันนะคะ โอเคเดี๋ยว engine กันนะกันมีดีนะคะเขาก็จะเปิดบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะปีนตรงนี้
こっちよんなんやな。
เครื่องยนต์นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะสี่สูบนะคะอันนี้สี่สูบเลย แล้วก็จะมีหม้อน้ำตรงนี้แล้วก็แบตเตอรี่นะคะเขาจะใส่ข้างล่างนะคะ ตรงนี้ตรงข้างหน้าแล้วก็อันนี้ให้ชมนะคะน้ำเขียวๆเลยคันนี้นะคะยังไม่ได้ล้างนะคะ เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะคะเราก็จะมีการล้างส่งมอบอะไรให้อยู่นะคะ อันนี้จะเป็น
まだ綺麗やな。
เห็นไหมไม่ไม่แน่ใจว่าลูกค้าเห็นไหมนะคะ เดี๋ยวจะตรง
うん、その汚くない。
ก็ก็เตรียม ประมาณสีนี้นะคะ แล้วก็ยางนะคะ ยางยังสภาพโอเคทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยางหน้าและยางหลังนะคะ อาจจะมีแบบว่าเป็นรอยอ่าแห้งๆบ้างนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ถึงแบบว่าเป็นรอยแตกอะไรนะคะ ก็แล้วก็กระทะค่ะ อันนี้เป็นกระทะสีเดิมนะคะ เรายังไม่ได้ทำไม่ได้ทำสีใหม่ใหม่ใด ๆนะคะ แล้วก็ยางหลังนะคะ ก็สีสวยเลยค่ะ จะเป็นยาง Bridgestone ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะมาพร้อมกับโรตารี่นะคะ ขนาด หนึ่งจุดสี่ เมตรค่ะ แล้วก็ พี ที โอ นะคะ จะมีแขนมีกระบอกปรับให้ด้วย เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ชมกันค่ะว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูชั่วโมงการใช้งานกันบ้างดีกว่านะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เดี๋ยวเราตีไป หนึ่งพันห้าร้อย เลยแล้วกันนะคะ ก็เหยียบคลัตช์สตาร์ทได้ปกติค่ะ โอเคเดี๋ยวนะคะ เพราะว่ารถมันก็จอดไว้นะคะ เราไม่ได้แบบว่าสตาร์ทใช้งานอย่างต่อเนื่องนะคะ มันก็จะต้องอาจจะทำให้เครื่องร้อนนิดนึงก็รีวิวสดๆเรียวๆไปเลยค่ะ
こんなん静かやな。
เครื่องเงียบนะคะ แบบเหมือนคูโบต้าเลยค่ะ แต่แค่แบบสติกเกอร์เป็น Hinomoto นะคะสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด แรงนะคะ ก็จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะ จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ ขับสี่เหมือนกันค่ะ จะเป็นรุ่นขับสี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมช่วงล่างกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างไม่จ้ะ
うわ。どこにいたんや。
นี่จ้ะ
見えん。
<laughs>
多分発見は出わんかった。で、これが、
นะคะเครื่องยัง เครื่องยนต์ยังสภาพโอเคนะคะ เครื่องยนต์สภาพดีอยู่
クラッチだけ音があるけん。
อืม สำหรับคันนี้นะคะ เราก็จะขายตามสภาพนะคะ คือคลัตช์เขาเวลาเหยียบอะมันก็จะมีเสียงนะคะ แต่ว่าระบบอื่นใช้งานได้ปกติค่ะ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูเลยนะคะ อ่าこれアップダウンไหม นี่แตรดังไลโต อ่า ไฟเลี้ยวนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช้งานปกติ ไฟหน้านะคะ ใช้งานได้โอเคค่ะ ระบบไฟโอเคนะคะ
いや、そう。
เออ
まだもそう。ブレーキ、
ขบวนโมไนจ้ะ
せんないもやな、これ。
อ่า
うん。
เดี๋ยวมาปั่นโรตารี่นะคะ โรตารี่ โรตารี่ขนาด หนึ่งจุดสี่ นะคะ จริงๆเขาจะมีท้ายให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ เราก็เอาไว้ข้างหลังนะคะ ตรงคนขับนะคะ เดี๋ยวเราจะมีแถมไปด้วย อันนี้จะมีกระบอกปรับลาดเอียงนะคะ อย่างที่เราบอกค่ะ อันนี้ก็จะมีกระบอกปรับ กระบอกปรับขึ้นลงให้นะคะ
えーっと。これか。いちな。
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะคะ
はい。
เป็นสอง สาม โอ้โห สามปั่นเร็วนะคะ ปั่นเร็ว
オッケー。
反対電気
次反対だ。
ค่ะ มีกับปั่นกลับหลังด้วยนะคะ มีปั่นถอยหลังด้วย พี จี โอ
いち。
อันนี้หนึ่งนะคะ สอง อันนี้เป็นสามค่ะ เร็วสุดเลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถปรับได้ตามการใช้งานเลยนะคะ
オッケー。
ตอนที่เรารีวิวนะคะ เครื่องมันอาจจะยังไม่สวย เพราะว่าเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาด หรือว่าอาจจะแบบ อ่า ติดๆขัดๆอยู่นะคะ เพราะว่ารถมันจอดไว้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่อง มันก็จะไม่ ไม่เป็นแบบนี้นะคะ
さっきのと一緒や。
ฮะ เนี่ย มันก็จะมีเสียงเป็นแค่นี้ แค่นี้เลยจริงๆนะคะ สำหรับราคาของคันนี้นะคะ เราขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ก็สวยๆเลยค่ะ เรียกว่าแบบสภาพดีเลย คือถ้าใครหารถไว้ใช้งานนะคะ ก็แค่คันนี้ก็เรียกโอเคเลยค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงมากด้วยนะคะ แสนต้นๆค่ะ เนี่ยระบบต่างๆยังใช้งานได้ปกตินะคะ ช่วงล่างระบบเกียร์นะคะ คลัตช์เบรกนะคะ แล้วก็รวมถึงระบบไฟนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็สีสวยค่ะคันนี้สีสวยเลย แทบไม่ไม่มีรอยขีดแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ อาจจะมีแบบนิดหน่อยแบบเป็นสีนี้นะคะ แล้วก็แค่นี้เลยค่ะ ก็จะเป็นสภาพเดิมๆเลยนะคะ จากญี่ปุ่นแท้ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาทักมาสอบถามก่อนได้นะคะ รอบเรือต่อไปของเรานะคะ จะเข้าไทยประมาณเดือนปลายเดือนมิถุนายนนะคะ หกเจ็ด ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ลูกค้าสามารถรับเองรถเองได้ที่หน้าร้านที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกมารับเองให้ทางร้านจัดส่งให้ก็ได้นะคะ
少しなんか音が、
นี่ก็จะเป็นเสียงเขาก็จะมีแค่นี้ แล้วก็จะเป็นเสียงประมาณนี้ค่ะ
少しなんか、
อืม
あとこの音。
อ่า ก็จะมีเสียงเออ
少し音ある。クラッチの音やろ。
เออ เวลาเหยียบคลัตช์นะคะ มันก็จะมีเสียง แค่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 แบบนี้
少し音。
อ่า
あ、動いた。
เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าใบโรตารี่ใบอะไรนะคะ ก็ยังสภาพสวยเลยค่ะ อันนี้คันใหญ่มากเลยนะคะ จอดเทียบกันกับนะคะ เป็น จี แอล สองคันนะคะ เป็น จี แอล สองหก นะคะ สองหกศูนย์ อันนี้ข้างๆก็เป็น จี แอล สองสี่หนึ่ง นะคะ เรียกว่าความใหญ่เล็กนะคะแทบจะไม่ต่างกันเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่สวยๆเลยค่ะ ก็สนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด นะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ